ริเชอร์จอดรถของมาร์ตี้ห่างจากโรงงานไปทางทิศใต้ประมาณ800เมตรแล้วจึงเดินต่อตามระยะทางที่เหลือเขาเคลื่อนไหวช้าๆและหยุดเดินบ่อยครั้ง แต่ช่วงเวลาที่หยุดไม่เท่ากันเขาจะไม่เดินต่อจนกว่าจะแน่ใจว่าไม่ได้กำลังถูกตาม หรือถูกจับตามอง นาฬิกาในสมองบอกเวลา 10:45 น. 75 นาทีก่อนถึงเวลานัดหมายคงจะดีกว่าถ้ามีเวลาเหลือมากกว่านี้แต่ประสบการณ์ส่วนใหญ่สอนเขาว่าแค่75 นาทีก็เพียงพอแล้ว ตึกร้างข้างหน้าทำให้ริเชอร์นึกถึงตัวเองสมัยเด็ก ทั้งตัวเขาและโจพี่ชาย ได้รู้ความจริงว่าผีสางตามเรื่องเล่าพวกนั้นล้วนไม่มีอยู่จริง มีเพียงคานเหล็กมากมายให้ปีนป่าย มีซอกและเวิ้งมากมายให้ซ่อนตัว มีทั้งการจู่โจมแบบซึ่งซึ่งหน้าการสู้จนตัวตายและการหลบหนีหัวซุกหัวซุน มีตึกร้างชั้นดีมากมายให้แย่งชิงกับเด็กกลุ่มอื่นๆแม่ของเขาเคยพูดว่าหลายสิ่งเปลี่ยนไปตลอดเวลา ขณะที่ริเชอร์ก้าวผ่านช่องว่างที่เคยเป็นประตูสูงบานหนึ่งเขาก็รู้ทันทีว่า75นาทีนั้นไม่เพียงพอไม่ใช่ครั้งนี้เขาพลาดท่าและผู้ซุ่มโจมตีก็อยู่ที่นั่นแล้วแม้จะมองไม่เห็นไม่ได้ยินหรือไม่ได้กลิ่นพวกมัน แต่ก็รับรู้ได้ว่ามีสายตาจับจ้องเขาอยู่เขารู้สึกได้ความรู้สึกเสียววาบตรงคอที่เกิดขึ้น คงเป็นปฏิกิริยาแรกเริ่มเมื่อรู้ตัวว่ากำลังถูกจับตามอง กลไกเตือนภัยต่อสายตรงเข้าสู่สมองส่วนที่ควบคุมสัญชาตญาณดิบ ซึ่งมันได้รับการปรับแต่งอย่างละเอียดมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษเมื่อหลายล้านปีก่อน ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ต้องหลบเลี่ยงผู้ล่าเพื่อไม่ให้ถูกกินเพื่อไม่ให้โดนยิงและมีชีวิตเพื่อสู้ต่อไปอีกวัน หลายสิ่งเปลี่ยนไปตลอดเวลา ริเชอร์เคลื่อนไหวต่อด้วยความเร็วและทิศทางเดิมเขาไม่อยากให้ใครก็ตามที่กำลังจับตามองเห็นว่าเขารับรู้ตัวตนของพวกมันแล้วจนกว่าเขาจะรู้ว่าพวกมันอยู่ตรงไหนและมีจำนวนเท่าไหร่ เขาเงี่ยหูฟังทว่าไม่ได้ยินอะไร จากนั้นกวาดตาไปตามเศษอิฐเศษหินและวัชพืชที่ปกคลุมอยู่บนพื้น สำรวจหน้าต่างพังๆที่เรียงรายเป็นแถวยาวๆและรูรั่วตามหลังคาเขามองหาการเคลื่อนไหวเงาโครงร่างและแสงอาทิตย์แต่ไม่เห็นอะไร ริเชอร์ก้าวเท้าอีกหนึ่งก้าว มีอะไรบางอย่างส่งเสียงมาจากด้านหลังคล้ายเสียงเหล็กกระทบหิน แต่ไม่ได้มีใครกำลังตั้งท่าจะยิงเขาเพราะไม่อย่างนั้นก็คงทำไปนานแล้ว นกต่องั้นเหรอ ริเชอร์เหลียวดูข้างหน้าและข้างหลัง ซ้ายและขวา เขาขยายรัศมีกว้างขึ้นพลางมองหาสัญญาณของสิ่งแปลกปลอมกับจุดที่อาจมีคนซ่อนอยู่และพร้อมจะกระโดดเข้ามาตอนที่เขาเผลอเพื่อเข้าไปชิดตัวอย่างรวดเร็วและทำให้ความได้เปรียบด้านรูปร่างพละกำลังของเขาลดลง ยังไม่เห็นอะไรอยู่ดี มีแค่คุณกับฉันสารวัตร มีเสียงผู้หญิงดังมาจากด้านหลังฟังดูสงบนิ่งและมั่นใจ อย่ากังวลหรือคิดจะทำอะไรที่เราจะต้องเสียใจทีหลัง ฉันแค่ต้องการคุยกับคุณ ริเชอร์หันกลับไปมอง ครั้งสุดท้ายที่เขาเห็นเธอคือตอนที่เธอขับรถโตโยต้าขณะเธอยืนอยู่ข้างแผ่นเหล็กลูกฟูกที่พิงผนังอยู่ เธอคงค่อยๆย่องออกมาจากด้านหลังแผ่นเหล็กนั้น ผู้หญิงคนนี้ใส่ชุดดำล้วน ไหล่ข้างหนึ่งสะพายเป้สนาม รวบผมไว้ด้านหลังเป็นหางม้า มือหนึ่งถือปืนก๊อก19 เขาชื่นชมในการเลือกใช้ปืนของเธอ มันกระทัดรัด ซ่อนง่าย และหวังผลได้ โอกาสยิงพลาดนั้นมีน้อยมากถึงไม่มีเลย มือข้างที่ถือปืนของเธอดูนิ่งมาก และเขาก็เป็นเป้าขนาดใหญ่ที่อยู่ห่างไปไม่ถึง5 เมตร หากเขากดดันเธอ และสมมุติว่ามีกระสุนบรรจุอยู่เต็มแมกกาซีน เธอก็จะมีโอกาสยิงเขาถึง15 นัด หรืออาจจะ16 ถ้ากระสุนอีก1นัดอยู่ในลำเพลิงแล้ว โอกาสมีมากกว่า1นัดต่อ30 เซนติเมตร เป็นความเป็นไปได้ที่ริเชอร์ไม่ชอบเอาเสียเลย ผมไม่ใช่คนชอบสนทนาเท่าไหร่ ริเชอร์บอก ถ้างั้นแค่ฟังก็พอ ฉันรู้เรื่องราวมากมายเกี่ยวกับคุณ มากพอจนเชื่อว่าคุณไว้ใจได้ และฉันต้องการให้คุณไว้ใจฉันเช่นกัน เพราะฉันก็มีเวลาทำแบบนั้นไม่มาก ดังนั้นฉันจะเล่าเรื่องของฉันให้ฟังหนึ่งเรื่อง พ่อฉันจบจากสแตนฟอร์ดและอยากให้ฉันเดินตามรอยเท้าเขา แต่ฉันมีความคิดอีกแบบ เพราะต้องการเรียนที่อังกฤษ จึงสมัครเข้าเรียนวิทยาลัยเก่าแก่แห่งหนึ่งที่นั่น แต่เรื่องนั้นไม่สำคัญหรอก ฉันเป็นคนต่างชาติ จึงต้องเรียนหนักเป็นพิเศษเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ หนึ่งในนั้นคือเขียนความเลียง งานนั้นไม่จำกัดจำนวนคำ ไม่จำกัดเวลา และไม่มีหัวข้อให้เลือก เรื่องที่พวกเขาให้ฉันเขียน ความเสี่ยงคืออะไร คุณรู้ไหมว่าฉันเขียนว่ายังไง ริเชอร์ไม่ตอบ แค่4 คำ นี่แหละความเสี่ยง และมันได้ผล ฉันผ่าน แล้วฉันก็ไม่ได้โกหกด้วย มันเสี่ยงจริงๆ เป็นความเสี่ยงครั้งใหญ่ที่สุดที่เคยทำในตอนนั้นเลย ส่วนตอนนี้ ฉันกำลังจะทำสิ่งที่เสี่ยงกว่าเดิม และเสี่ยงที่สุดในชีวิต เธอปลดเป้สนามลงจากไหล่ และโยนลงที่เท้าริเชอร์ ฝุ่นผงเล็กๆลอยขึ้นเหนือรองเท้า หยิบขึ้นมาแล้วเปิดดู เธอบอก เป้ทำด้วยผ้าไนลอนที่ทนทานเป็นพิเศษ สภาพมันไม่ได้ใหม่ สายพาดไหล่เส้นหนึ่งเริ่มยุ่ย และมุมหนึ่งของก้นกระเป๋าถลอก เป็นเป้ที่ทนทาน มีประสิทธิภาพ และคุณภาพดีที่สุด มันมีกระเป๋าเล็กอยู่ข้างขวาและข้างซ้าย ซึ่งด้านในว่างเปล่า ด้านหน้ามีสายรัด3เส้นในแนวขวาง แต่ไม่มีสิ่งใดติดอยู่ กระเป๋ามีช่องใส่ของ1ช่อง ริเชอร์ลูดซิปเปิดดู พบกระสุนสำรองสำหรับปืนก๊อกอยู่3แมกกาซีน กุญแจรถ1ชุด ซึ่งเขาสันนิษฐานว่าเป็นรถโตโยต้า หวีที่มียางมัดผม2เส้นพันอยู่รอบด้านจับ และหนังสือ1เล่ม เห็นไบเบิลไหม หยิบมันออกมา เธอบอก ริเชอร์วางเป้แล้วล้วงหนังสือออกมา มันเป็นคัมภีร์ไบเบิลปกแข็ง ฉบับพระเจ้าเจมส์ ปกด้านหน้าเป็นกระดาษแข็งสีแดงเข้ม พิมพ์ตัวหนังสือสีทอง เช่นเดียวกับตัวหนังสือบนสันปก มันมีรอยถลอกราวกับถูกพกพาไปทุกหนทุกแห่ง กระดาษด้านในเป็นสีเหลืองและดำ ราวกับโดนของเหลวบางชนิดหกใส่ อาจจะเป็นน้ำผลไม้ แต่คงเป็นของเหลวที่เหนียว เพราะทำให้กระดาษหลายหน้าติดกันแน่น เอาเลย จิกเล็บคุณลงไป แล้วดึงมัน มันถึงจะเปิดออก เธอพูด ไม่จำเป็น ริเชอร์หย่อนไบเบิลกลับลงเป้ ผมเคยเห็นไบเบิลฉบับนี้มาก่อน คุณทำงานให้ FBI ใช่ไหม ฟิชเชอร์ เจ้าหน้าที่ FBI เธอบอก มาร์กาเร็ต ฟิชเชอร์ แต่ถ้าคุณช่วยเหลือฉัน จะเรียกฉันว่าเม็กซ์ก็ได้ ช่วยแบบไหน แบบเดียวกับที่โทนี่กาซาทำเหรอ คุณรู้มากพอที่จะไว้ใจเธอหรือไง และในทางกลับกัน เธอไว้ใจคุณหรือเปล่า โทนี่กาซาเป็นใคร ริเชอร์ไม่ตอบ นี่ฉันจริงจังนะ ฟิชเชอร์บอก ฉันไม่รู้ว่าโทนี่กาซาคือใคร และปัญหาของฉันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องนั้น โทนี่กาซาเป็นนักข่าว เธอตายแล้ว ถูกฆ่าอย่างเหี้ยมโหดโดยคนที่คุณทำงานให้ ก็อาจจะจริง ฟิชเชอร์ตอบหลังจากคิดครู่หนึ่ง ฉันทำงานให้คนที่น่าขยะแขยงมากๆบางคน แต่ฉันไม่ได้ฆ่าเธอ หน่วยของฉันก็ไม่ได้ฆ่าเธอ และฉันไม่รู้อะไรสักอย่างเกี่ยวกับเธอ รู้แต่ว่าหากคุณไม่ช่วยฉัน จะมีคนแบบเธออีกมากที่ต้องเจ็บตัว หรือถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยม ริเชอร์ไม่พูด หน่วยที่จะแทรกซึมเข้าไปถูกส่งมาที่นี่ เพื่อทำภารกิจอุ้มตัวคนชื่อรัตตี้รัตเทอร์ฟอร์ด ฉันคิดว่าคุณคงรู้แล้ว ตอนที่คุณเผลอเข้าไปอยู่ในแผนการด้วยความบังเอิญ และทำมันพังทั้งหมด ผมจะไม่ช่วยคุณจับกุมรัตเทอร์ฟอร์ด แม้ว่าคุณจะสามารถกล่อมผมให้เชื่อเรื่องโทนี่กาซาได้ ฟิชเชอร์ยกมือข้างหนึ่งขึ้น ฉันจะไม่ขอร้องให้คุณทำแบบนั้น ทั้งหมดที่ฉันต้องการจากคุณคือข้อมูล มีคนอยากได้ตัวรัตเทอร์ฟอร์ด เพราะเขามีบางอย่างที่ชาติมหาอำนาจต้องการเป็นอย่างมาก เขาอาจจะมีสิ่งนี้อยู่ในความครอบครอง หรือไม่ก็คงรู้ว่ามันอยู่ที่ไหน วิธีที่ดีที่สุดคือฉันต้องได้มันมาก่อนที่พวกมันจะไล่ล่ารัตเทอร์ฟอร์ดอีกครั้ง น่าจะช่วยให้เขารอดจากอันตราย คุณพูดถึงชาติมหาอำนาจไหน เขาถาม ฉันบอกไม่ได้ หากคุณต้องการความช่วยเหลือจากผมนะ คุณต้องหงายไพ่ทั้งหมดออกมา ฟิชเชอร์ถอนหายใจ รัสเซีย โอเค พวกมันต้องการอะไร ฉันไม่รู้แน่ชัด หน่วยของพวกนั้นได้รับข้อมูลแค่ว่ามันเป็นสิ่งของ เป็นวัตถุที่จับต้องได้ มันเก็บข้อมูลหรือบันทึกบางอย่างเอาไว้ ดังนั้นมันอาจเป็นแฟ้มกระดาษหรือภาพถ่ายก็ได้ แต่ดูจากที่รัตเทอร์ฟอร์ดเพิ่งตกงานไป ฉันคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์ เป็นบันทึกเกี่ยวกับอะไร เขาถาม ฉันยังไม่แน่ใจ บางอย่างที่เปิดเผยชื่อ ตัวตน อัตลักษณ์ หรือข้อความที่จะทำให้เราคาดเดาข้อมูลพวกนั้นได้ ข้อมูลของสายลับงั้นเหรอ ฟิชเชอร์พยักหน้า ของพวกมันหรือของเรา ของพวกมัน ที่ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่เหรอ หน้าที่สำคัญเชียวแหละ และนั่นคือเรื่องที่ต้องจัดการ ทำไมเมืองเล็กๆที่ไร้ชีวิตชีวาแบบนี้ถึงมีสายลับ ฟิชเชอร์ส่ายหน้า ข้อมูลต่างหากที่อยู่ที่นี่ไม่ใช่ตัวสายลับ เขาหรือเธออยู่ที่อื่น ที่ไหน ถ้าคุณเอาเรื่องนี้ไปบอกคนอื่น ฉันจะฆ่าคุณ และอาจจะฆ่าตัวเองด้วย เคยได้ยินชื่อห้องปฏิบัติการแห่งชาติโอ๊กริดจ์ไหม ใกล้เมืองน็อกซ์วิลล์พวกเขาพัฒนาคอมพิวเตอร์แบบพิเศษที่นั่นเหรอ พวกเขาทำหลายอย่างที่นั่น การสร้างคอมพิวเตอร์แบบพิเศษก็เป็นหนึ่งในนั้น อีกอย่างคือเรื่องความมั่นคงทางเครือข่ายคอมพิวเตอร์ สหรัฐกำลังเผชิญกับภัยคุกคามมากมาย และเรามีโปรแกรมป้องกันจำนวนมากที่คอยดำเนินการอยู่ แต่พวกรัสเซียมีสายลับอยู่หนึ่งคนในนั้น แล้วก็พยายามขโมยโปรแกรมสำคัญโปรแกรมหนึ่ง ซึ่งชื่อทางการของโปรแกรมนั้นคือ C02WW06BHH21 ชื่อสั้นดีนะ มีแต่คนบ้าคอมเท่านั้นแหละที่เรียกชื่อมันอย่างเป็นทางการ คนอื่นเรียกมันว่า Sentinel มันมีไว้ทำอะไร ปกป้องความเที่ยงตรงของระบบซอฟต์แวร์การเลือกตั้งใน 48 รัฐ มันเป็นสิ่งเดียวที่จะทำหน้าที่นั้นได้ ทำไมไม่ครบทั้ง 50 รัฐ ก็เรื่องการเมืองนั่นแหละ ฉันไม่เวลาลงรายละเอียด ต่อให้ฝั่งรัสเซียจะขโมยโปรแกรมไปได้แล้วยังไงล่ะ พวกมันจะเอาไปทำอะไรได้ เป็นผลการเลือกตั้งงั้นเหรอ ไม่มีโปรแกรมสำรองสำหรับการผิดพลาดเลยหรือไง มีการสำรองข้อมูลในรูปแบบเอกสารไหม มีแค่บางแห่งเท่านั้น เธออธิบาย แต่การเปลี่ยนแปลงผลการเลือกตั้งไม่ใช่เป้าหมายของพวกมัน มันตรงไปตรงมาเกินไป นี่เรากำลังพูดถึงรัสเซียอยู่นะ คุณต้องเข้าใจพวกมันก่อนว่าพวกมันนั้นเล่นเกมนี้มานานแล้ว ปรัชญาของพวกมันคือ ตีงูให้หลังหัก ไม่ก็ตีให้ตาย ห้ามเปิดช่องให้กลับมาแหวงกัดได้ หากคุณซัดใครร่วงด้วยน้ำจากสายดับเพลิง เขาจะล้ม แต่ยังสามารถลุกยืนได้อีกครั้ง แต่ถ้าคุณรวบรวมเม็ดฝนได้มากพอ และใช้มันในทิศทางที่ถูกต้อง คุณจะสร้างแม่น้ำจากแกรนด์แคนยอน แล้วใช้ซัดชายคนนั้นได้ พวกมันกำลังพยายามเปิดช่องว่างในสังคม ให้ใหญ่เกินกว่าจะลดความแตกต่างได้ และนี่เป็นส่วนหนึ่งของภารกิจที่ใหญ่กว่านั้น พวกมันต้องการหว่านความบาดหมางและแตกแยก แผนการนี้ดำเนินอยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตมาหลายปีแล้ว พวกทฤษฎีสมคบคิดทั้งหลายที่พยายามบ่อนทำลายสื่อกระแสหลัก Fake news เหรอ ผมเคยได้ยินเรื่องนั้นอยู่ ครั้งนี้พวกมันพยายามทำลายศรัทธาของระบบการเลือกตั้งโดยเฉพาะ และเรารู้ว่าพวกมันทำจริง เมื่อ 4 ปีที่แล้ว พวกนั้นฝึกซ้อมกับเหตุการณ์จำลองที่รัฐเคนตักกี้ และสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ในวันเลือกตั้ง พวกมันจะส่ง phishing email ออกไป คุณรู้ไหมว่ามันคืออะไร ไม่รู้ phishing email คืออีเมลหลอกลวงที่หน้าตาดูถูกต้องตามกฎหมาย เหมือนมาจากแหล่งข่าวทางการที่เชื่อถือได้ เช่น ธนาคารหรือบริษัทประกันภัย แล้วผู้คนเชื่อถือธนาคารและบริษัทประกันภัยเหรอ เขาถาม บางคนก็เชื่อ แถมข้อความในอีเมลก็เหมือนของจริง และมักเป็นหัวข้อที่เรียกความสนใจได้ หรือไม่ก็ดูเป็นเรื่องเร่งด่วน ประกันลดครึ่งราคาเอ่ย หากสมัครภายใน 12 ชั่วโมงอะไรแบบนั้น ดังนั้นพอคนที่โดนหลอกง่ายเปิดอ่านแล้วก็จะเกิดเรื่องเลวร้ายขึ้นงั้นเหรอ คล้ายระเบิดที่แฝงมากับพัสดุ ใช่ การเปิดอ่านข้อความ คลิกลิงก์ หรือดาวน์โหลดไฟล์ในนั้น อย่างใดอย่างหนึ่ง คอมพิวเตอร์จะได้รับไวรัส หรือโปรแกรมอันตรายที่สามารถเข้าถึงไฟล์และ password ของคุณได้ ยิ่งถ้าคุณอยู่ในเครือข่ายอะไรสักอย่าง โปรแกรมก็จะเข้าไปในนั้นได้เช่นกัน ในการฝึกซ้อมที่รัฐเคนตักกี้ พวกรัสเซียได้ส่งอีเมลถึงเจ้าหน้าที่การเลือกตั้งทุกคน โดยอ้างว่ามาจากรองประธานฝ่ายสนับสนุนด้านเทคนิคของบริษัทที่จัดหาซอฟต์แวร์การเลือกตั้ง หัวข้อระบุว่ามีการอัปเดตที่สำคัญสำหรับคู่มือการใช้งาน โอเคพอจะรู้แล้วว่าคนตกหลุมพรางได้ยังไง พวกเขาไม่ควรตกหลุมพรางเพราะได้ผ่านการฝึกอบรมมาเป็นอย่างดี แต่ต่อให้ผ่านการฝึกอบรมหรือไม่ก็ตามมีผู้รับเมลนั้น200คนและมี6คนที่เปิดอ่านมัน พวกรัสเซียเลยเจาะข้อมูลได้ใช่แล้วพวกมันทำอะไรต่อ ในตอนนั้นไม่ได้ทำอะไรเลยพวกมันเพียงต้องการทดสอบแนวคิดวางรากฐาน และยกระดับการจู่โจมให้ใหญ่กว่าเดิมในปีนี้ ลองคิดดูสิว่าหากในวันเลือกตั้งผู้ที่มีสิทธิ์โหวตออกไปใช้สิทธิ์ตามพื้นที่ที่ถูกต้องแต่พวกเขากลับถูกบอกว่าชื่อของตัวเองได้รับการลงทะเบียนใหม่โดยที่ไม่รู้มาก่อน ทำให้ต้องไปใช้สิทธิ์อีกพื้นที่หนึ่งที่อยู่อีกฟากของเมืองหรือถูกบอกว่าการลงทะเบียนถูกยกเลิก หรือเมื่อตอนประกาศผลเลือกตั้งแล้วกลายเป็นว่าเขตชานเมืองเล็กๆมีรายชื่อลงทะเบียนของตัวการ์ตูนมิกกี้เมาส์กับเดซี่ดักล่ะ ไม่ก็มีกลุ่มคนที่มีรายชื่อมากกว่าหนึ่งพื้นที่โดยที่พวกเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย มันจะเกิดความโกลาหล เกิดความโกลาหลไปทั่วเลยล่ะมีเพียง Sentinel เท่านั้นที่สามารถหยุดมันได้ แต่มันไม่ได้หยุดยั้งเหตุการณ์จำลองของพวกรัสเซีย ใช่ ในตอนนั้นมันยังไม่ได้ถูกสร้างขึ้น และนี่แหละคือเหตุผลที่ต้องสร้างมันขึ้นมา คุณแน่ใจเหรอว่ามันใช้งานได้ นี่เรากำลังพูดถึงพวกรัสเซียอยู่นะ บางทีพวกมันอาจจะแทรกซึมเข้าไปในการเลือกตั้งท้องถิ่นบางแห่งแล้วก็ได้ และแสร้งทำเป็นว่าต้องการขโมยโปรแกรมนั้นเพื่อให้คุณคิดว่าพวกมันกลัว ฟิชเชอร์ส่ายหน้าไม่เรารู้ว่า Sentinel ได้ผล มันสามารถหยุดการพยายามจู่โจมได้ถึง12ครั้งใน6รัฐ นอกจากนี้เรายังมีแหล่งข่าวยืนยันว่าพวกรัสเซียไม่เชื่อว่าพวกมันจะเอาชนะ Sentinel ได้ แต่ที่พวกมันไม่กังวลมากนักเพราะมีสายลับคนหนึ่งที่พร้อมจะขโมยมันมา แต่ความตื่นตระหนกก็เกิดขึ้นเพราะมีบันทึกบางอย่างโผล่ขึ้นที่นี่ซึ่งมันอาจจะเปิดเผยตัวตนสายลับคนนั้นได้ ผมรู้มาว่าหอจดหมายเหตุของเมืองนี้ไฟไหม้ ใช่แล้วพวกรัสเซียเผามันและพวกมันยังอยู่เบื้องหลังการโจมตีของไวรัสแรนซัมแวร์ด้วย ก็เรื่องที่ทำให้รัตฟอร์ดต้องตกงานไง ชัดว่าพวกมันต้องการปิดตายแหล่งเก็บไฟล์ดิจิทัลแห่งใหม่ก่อนที่จะถูกเปิดเผยออกทางออนไลน์ เมืองนี้จะต้องจ่ายค่าปลดล็อกจากไวรัสแน่เพราะมีประกันทำไมเราไม่รอจนกว่าพวกมันจะกลับมาทำงานได้อีกครั้งและตรวจสอบอย่างละเอียดล่ะ เมืองอาจจะจ่ายค่าไถ่เพื่อปลดล็อกแต่หอเก็บไฟล์ดิจิตอลไม่มีวันเกิดขึ้นอีกฉันรับรองได้เพราะมันไม่ใช่สิ่งที่คนต้องการใช้ รัตเทอร์ฟอร์ดคิดว่าระบบบางอย่างที่เขาสร้างขึ้นอาจเปิดเผยคนที่ส่งไวรัสแรนซัมแวร์มาเล่นงานเมืองนี้เข้าเขาคิดว่านั่นคือสิ่งที่ใครบางคนต้องการจากเขา เป็นไปไม่ได้เรารู้ว่ามันเป็นพวกรัสเซีย และพวกรัสเซียก็รู้ว่าเรารู้แล้วและพวกมันก็จงใจด้วยคำใบ้เดียวของพวกมันคือการโจมตีนี่แหละ เมื่อวานผมได้คุยกับชายคนหนึ่งที่ศาลเขาบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่จากสำนักงานความมั่นคงโครงสร้างพื้นฐานและการรักษาความปลอดภัยไซเบอร์สหรัฐจากกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิ เขามีทฤษฎีว่ารัตฟอร์ดสมรู้ร่วมคิดกับคนที่ใช้ไวรัสโจมตี วอลเวิร์กเหรอเขาเป็นคู่หูฉันเองแหละต้องขอโทษด้วยที่หลอกคุณเราแค่คิดว่ารัตฟอร์ดอาจจะบอกคุณว่าของสิ่งนั้นคืออะไรหรืออยู่ที่ไหน แต่ความตื่นตระหนกไม่ว่าจากอะไรก็ตามเปิดเผยโฉมหน้าสายลับของพวกมันได้ทั้งนั้นแหละ ถ้าอย่างนั้นคุณรู้จักผู้ชายที่ชื่อเฮนรี่คอสมันแค่ไหน คนที่อาศัยอยู่ในบ้านสายลับนั่นเหรอ อย่าคิดจะไปที่นั่นเชียว ถึงมันจะเป็นเรื่องบังเอิญก็จริง แต่เราก็ยังตรวจสอบอยู่ดี คนที่เคยอาศัยอยู่ที่นั่นสมัยยุค 50 ไม่ใช่สายลับ KGB พวกเขาเป็นเพียงพลเมืองที่มีความเข้าใจผิดๆ และเอาเรื่องไปบอกกับคนที่พวกเขาเห็นว่าเป็นเพื่อนฝูง พวกเขาเคยสร้างความเสียหายร้ายแรงตอนอยู่ในเมืองลอสอาลามอส แต่ไม่ได้ทำอะไรร้ายแรงระหว่างอยู่ที่บ้านนั้น พวกเขาย้ายออกไปหลังจาก2 ปีให้หลัง และไม่นานก็หนีออกนอกประเทศเพราะใกล้ถูกตามเจอ ตอนนี้ตายทั้งคู่แล้ว พวกเขาไม่เคยแต่งงาน ไม่มีลูกนอกสมรส ไม่มีญาติพี่น้อง ไม่มีสมาชิกในครอบครัวที่เรารู้จัก ไม่ได้เป็นสมาชิกของพรรคหรือกลุ่มใดๆ ที่จะต้องรับหน้าที่ต่อจากพวกเขา แปลว่าไม่มีความเกี่ยวข้องกับคอสมานเลยนอกจากที่อยู่ ไม่มี ทำไมเหรอ ผมพบเขาเมื่อเช้านี้ และคิดว่าเขากำลังมองหาสิ่งเดียวกับคุณ แล้วคุณรู้ไหมว่าสิ่งนั้นคืออะไร คงจะเกี่ยวพันกับเรื่องคอมพิวเตอร์ เครื่องเซิร์ฟเวอร์ มันมีสำเนาข้อมูลของหอจดหมายเหตุเมืองอยู่ด้วย ให้ตายเถอะ ทำไมคุณถึงไม่พูดก่อนหน้านี้ ผมไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับสายลับและ Sentinel มาก่อน คอสมานบอกว่าเขาต้องการมันด้วยเหตุผลอื่น เหตุผลอะไร เขาอ้างว่าเกี่ยวกับเรื่องแผนภูมิลำดับเครือญาติ แต่มันไม่น่าจะจริง ผมคิดว่าเขาพยายามปิดบังบางอย่างอยู่ แล้วเขารู้เรื่องเซิร์ฟเวอร์นั้นได้ยังไง เขาเล่าว่าเขาจ้างโทนี่กาซา นักข่าวที่ถูกฆ่าคนนั้นไปขุดคุ้ยทะเบียนทรัพย์สินสมัยที่พ่อของเขาอพยพย้ายถิ่นฐานเข้ามา และกาซาก็ไปเจอ ว่าตอนที่เมืองนี้เริ่มเก็บเอกสารสำคัญไว้ในคอมพิวเตอร์ พวกเขาใช้เครื่องเซิร์ฟเวอร์พวกนั้น แต่กลับพบว่ามันเล็กเกินไป เลยเปลี่ยนไปใช้เครื่องที่ใหญ่กว่า รัตเทอร์ฟอร์ดในฐานะผู้จัดการฝ่ายไอทีเลยเอาเครื่องไปเก็บที่คลังพัสดุเพื่อใช้ประโยชน์ในอนาคต แล้วกาซาเริ่มทำงานให้คอสมานตั้งแต่เมื่อไหร่ ยังไม่รู้แน่ชัด ก่อนเพลิงไหม้หอจดหมายเหตุหรือเปล่า ใช่ เธอเริ่มค้นหาประวัติที่บันทึกไว้เป็นเอกสาร จากนั้นกำลังจะไปค้นหาในคลังออนไลน์ เธอถึงติดต่อกับรัตเทอร์ฟอร์ดในฐานะทางเลือกสุดท้าย และหวังว่าเขาจะเก็บเซิร์ฟเวอร์ไว้ เธอคงพบบางอย่างเข้าในบันทึกพวกนั้น และรับรู้ถึงนัยสำคัญที่แฝงอยู่ ก็เลยพยายามจะรายงานเกี่ยวกับมัน หรืออาจจะไปพูดเรื่องนี้ผิดที่ผิดทาง โดยไม่รู้ความสำคัญของมันด้วยซ้ำ หรือพวกรัสเซียมีโปรแกรมบางอย่างที่คอยตรวจสอบการคงอยู่ของข้อมูล บางอย่างที่ส่งสัญญาณเตือน เมื่อมีคนใกล้จะพบสิ่งที่พวกมันต้องการปกปิด พวกมันไม่ประมาทหรอก พวกมันรู้ว่ามีเอกสารชิ้นหนึ่ง อยู่ท่ามกลางเอกสารหลายพันหรือหลายล้านชิ้นในหอจดหมายเหตุเก่าๆ ที่เต็มไปด้วยฝุ่น ซึ่งจะไม่ดึงดูดความสนใจได้เท่าเรื่องไฟไหม้ ไม่ว่ายังไงรัตเทอร์ฟอร์ดก็ต้องส่งมอบเซิร์ฟเวอร์เครื่องนั้น เป็นคำขอที่มีเหตุผล แต่คงเป็นไปไม่ได้ ทำไม เพราะรัตเทอร์ฟอร์ดไม่รู้ว่าเซิร์ฟเวอร์อยู่ที่ไหน ฟิชเชอร์หันไปทุบผนัง บ้าชะมัด คุณแน่ใจเหรอ คอสมานอธิบายเกี่ยวกับงานของเขาที่มีคนโดนฆ่าว่ายังไง เขาอ้างว่ากาซาไม่ได้ทำงานให้เขาคนเดียว เธอกำลังทำหลายงาน แล้วเธอก็ตายด้วยน้ำมืออันธพาลจากเมืองแนชวิลล์เมืองที่เธอไปหาข้อมูล คุณไม่เชื่อเขาเหรอ ผมไม่ได้จะบอกว่าเขาฆ่าเธอ และไม่ได้จะกล่าวหาว่าเธอทำงานให้พวกรัสเซีย แต่ผมดูออกเวลาที่ใครบางคนกำลังปกปิดบางอย่างอยู่ ฉันจะให้คนของฉันตรวจสอบเขาอีกที หน่วยของพวกรัสเซียถูกกระจายออกเป็นกลุ่มย่อยๆ ไม่แน่ใจว่าคุณอาจได้แต่งงานกับคนรัสเซียที่อยู่ในท้องถิ่นโดยไม่รู้ตัวก็ได้ เรื่องนี้ผมเข้าใจ แล้วรัตเทอร์ฟอร์ดล่ะ ที่เขาบอกว่าตัวเองไม่รู้ว่าเครื่องเซิร์ฟเวอร์อยู่ที่ไหนน่ะ คุณแน่ใจหรือเปล่าว่าเขาพูดความจริง เรื่องนี้ผมแน่ใจ เพราะเขาเคยใช้เซิร์ฟเวอร์ทำงานอย่างอื่น บอกฉันทีนะว่าเขาไม่ได้ลบข้อมูลทั้งหมด เรื่องนี้แน่นอนเขาไม่ได้ลบ ไม่ต้องกังวลหรอกก่อนการโจมตีของไวรัส เขาเรียกร้องให้เมืองนี้ซื้อระบบสำรองข้อมูลสำหรับคอมพิวเตอร์ทุกเครื่อง แต่เมืองไม่มีเงิน รัตเทอร์ฟอร์ดจึงพยายามใช้สิ่งที่มีสร้างมันขึ้นมาเอง แล้วมันก็ควรจะบันทึกไฟล์ข้อมูลลงหน่วยบันทึกโดยใช้ชื่อเดิมกับไฟล์เก่า แต่มันกลับไม่เป็นแบบนั้น เขาเลยรู้ว่ามันทำงานล้มเหลว รัตเทอร์ฟอร์ดหัวเสียมากเลยเรื่องนี้ เลยโยนอุปกรณ์ทั้งหมดทิ้งลงถังขยะ เขาได้ไปเอามันกลับมาไหม กำลังพยายามอยู่ ทำไมล่ะ จะเอาไปให้คอสมานเหรอ เปล่า เขาคิดว่าเซิร์ฟเวอร์พวกนั้นสามารถช่วยสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ได้ เขาอยากได้มันกลับมาเพื่อตัวเอง คุณสามารถช่วยเขาหาได้หรือเปล่า แล้วคุณช่วยได้ไหมล่ะ ด้วยทรัพยากรทั้งหมดของทางการน่ะ ไม่ได้ เธอส่ายหน้า ถ้าพวกรัสเซียรู้ว่าเจ้าหน้าที่จาก FBI จำนวนมากกำลังค้นหาบางอย่างในกองขยะชุมชน พวกมันก็จะรู้แล้วว่าควรไปที่ไหน เราต้องไม่กระโตกกระตาก ขอเวลาอีกสัก 2-3 วันเถอะ 2-3 วันจะสร้างความแตกต่างอะไรได้ กว่าจะถึงวันเลือกตั้งก็อีกตั้งหลายสัปดาห์ รัตเทอร์ฟอร์ดสามารถค้นหาเซิร์ฟเวอร์นั้นได้ด้วยตัวเอง และหาวิธีส่งสำเนาข้อมูลสายลับให้คุณ เขาเป็นคนฉลาด มันไม่ง่ายแบบนั้น จริงอยู่ว่าอีกหลายสัปดาห์กว่าจะถึงวันเลือกตั้ง แต่ช่วง 30 วันก่อนการเลือกตั้ง มีสิ่งที่เรียกว่าการแช่แข็งระบบ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เลย เหมือนกับที่บริษัทบัตรเครดิตและร้านค้าปลีกออนไลน์ทำในวัน Black Friday และคริสต์มาสนั่นแหละ วันที่ราคาสินค้าลดกระจุยกระจาย พวกเขาต้องแน่ใจว่าจะไม่มีใครดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ใหม่ที่ทำงานได้ไม่แม่นยำเข้ามา และจะทำให้ทุกอย่างพังในช่วงเวลาสำคัญ ดังนั้นก่อนช่วงแช่แข็งระบบ หากเราไม่สามารถยืนยันได้จริงๆว่า Sentinel ไม่ได้ถูกทำลายไปแล้ว เราก็จะมีปัญหาจริงๆแล้วล่ะ เพราะถ้าเราได้เซิร์ฟเวอร์ของรัตเทอร์ฟอร์ดมา โดยที่ไม่รู้ว่าข้อมูลอยู่ตรงไหน เพราะในนั้นน่าจะมีเอกสารหลายพันหลายหมื่นบันทึกอยู่ และฉันเดาว่าคงไม่มีไฟล์ไหนถูกตั้งชื่อว่าตัวตนของสายลับรัสเซียอยู่หรอก เราคงต้องอ้างอิงข้อมูลจากแหล่งอื่น หามุมมองใหม่ๆในการแก้ปัญหา หรือคงต้องพึ่งพาคำทำนายจากใบชา ไม่ก็ให้น้องหมาเสี่ยงทำนายผล เลยขอย้ำว่าเราควรจะต้องได้มันมาตั้งแต่เมื่อวาน ผมจะบอกให้รัตเทอร์ฟอร์ดรีบค้นหามัน แต่เมืองขนาดนี้จะมีกองขยะกี่กองกันเชียว ปัญหาไม่ได้มีแค่เรื่องการค้นหาเซิร์ฟเวอร์ คุณพูดเองว่าคุณยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของรัตเทอร์ฟอร์ดด้วย แล้วไง แผนเดิมของเราคือจับตัวรัตเทอร์ฟอร์ดให้ได้ ซึ่งเราเชื่อว่าเขาจะยอมมอบเซิร์ฟเวอร์ให้เอง หรือไม่ก็บอกที่อยู่ของมัน จากนั้นเราจะจัดฉากให้เขาฆ่าตัวตายด้วยความอับอาย หรือหดหู่ใจหลังจากตกงานแบบรับความผิดเรื่องการถูกโจมตีจากไวรัสแรนซัมแวร์ ฉันเป็นเจ้าหน้าที่อาวุโส ดังนั้นฉันจะเป็นคนจัดฉากเรื่องนี้เอง ฉันต้องทำให้แน่ใจว่ารัตเทอร์ฟอร์ดจากไป แต่ก่อนที่มันจะเกิดขึ้น คุณเดินโผล่มาที่เมืองนี้ แล้วทำให้ลูกทีมครึ่งหนึ่งของฉันอยู่ในบัญชีรายชื่อผู้พิการ พวกเราที่เหลือถูกเปลี่ยนไปทำหน้าที่เฝ้าระวังแล้ว ตอนนี้พวกรัสเซียส่งคนใหม่มาเพื่อเข้ามาจัดการภารกิจนี้ให้สำเร็จ เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญจากมอสโก ขีดความสามารถของเขาสูงกว่าฉันมาก ดังนั้นหากคุณจากไป และเขาจับตัวรัตเทอร์ฟอร์ดได้ ฉันคงทำอะไรไม่ได้แล้ว